Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับลูกสาวกกคนหน้าตาผู้ให้อีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เขาเจ้ามา อันเอายางบักตอยมาลงหน้าบ้านให้เนาะค่ะเนาะลงถนนนี่แหละพอดี มาพ้อพวกอ้ายเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าเฮ็ดงานขยันขันแข็งเนาะพ่อแม่พี่น้องกรมประปาเนาะค่ะ กรมประปาเร่งด่วนว่าซั่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดหน้าบ้านให้พ่อแม่พี่น้องเขาเจ้าดูแลดีดีเนาะ อันทางย่าลูกสาวกกเพิ่นก็ได้บริการน้ำให้อ้ายเพิ่นแล้วก็เสื้อเนาะค่ะเนาะเสื้อแจกเสื้อ พ่อแม่พี่น้อง คนไทยอยู่ไหนไม่แล้งน้ำใจนะคะ ซอยกันนะคะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็เมื่อยคือกันเนาะค่ะเนาะแล้วที่นี่เพิ่นก็อยากฟังคำดีๆเนาะค่ะเนาะ ประชาชนก็ชื่นชมเนาะค่ะถ้าเขาเจ้าเฮ็ดงานดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดงาน ตากฝนตากแดดแดดเปรี้ยงๆเขาเจ้าก็เฮ็ดเนาะค่ะบัดนี้มามื้อนี้ฝนตกซะสะสะเขาเจ้าก็เฮ็ดงานนะพ่อแม่พี่น้อง ไปมึงกันเลยว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะอันย่าเพิ่นก็ได้เอาเสื้อมาแจกเขาเจ้า คนไทยไม่ไร้น้ำใจนะคะ แจกเสื้อผ้าอ้ายเขาเจ้านะคะพ่อแม่พี่น้อง
ผ้าบางด้วยนี่ผ้าใส่สบายนะเนี่ย
ใส่สบายใส่ทำงานก่อสร้างนะคะ ใส่ทำงาน พ่อแม่พี่น้องจ๋าอันนี้เครื่องเครื่องอันเฮ็ดให้ เขาเจ้าเอิ้นว่าจังไดเนาะให้มันนั่น แน่นๆเนาะค่ะ เสียงดังตึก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 แฮงแฮงเนาะค่ะ ดังแฮงอีหลีพุ่นค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตะลิโตนอ้ายเขาเจ้าคักเฮ็ด เวียกตาก ฟอกตากฝนนะคะเนาะพุ่นน่ะ เขาเจ้าขยันขันแข็งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจากบ้านต่างแดนมา ลูกเมียก็สิบ่ฮู้ดอกเนาะว่าพ่อข่อยเฮ็ดงานจั่งใดผัวข่อยเฮ็ดงานจั่งใดเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะเขาเจ้าเฮ็ดงานจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ตากฝนตากแดดเขาเจ้าก็เฮ็ดนะคะพุ่นน่ะ หนูถามเขาเจ้าว่า เป็นหยังเจ้าคือใส่เกิบแบบนี้เขาเจ้าบอกว่า ถ้าใส่เกิบ safety มาเฮ็ดงานมันมันเปียกมันบ่ค่ะ มันแห้งช้าแต่อีกอย่างหนึ่งเวลาเหยียบ เหยียบไอ้ยางมะตอยนี่มันก็สิติดว่าซั่นเพิ่นว่าเข้าไปในร่อง เขาเจ้าก็เลยใส่เกิบอีแตะธรรมดามาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะ พุ่นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตากฝนเขาเจ้าก็เฮ็ด บริการประชาชนนะคะเนาะ ทำงานหน่วยงานกรมประปานะคะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดใจบ่รักคือสิเฮ็ดบ่ได้ดอกหนูว่าแบบนี้ เพราะว่าตากแดดตากฝนน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้ลูกสาวโกก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะเนาะที่ติดตามที่เข้ามาเบิ่งลูกสาวกกเนาะค่ะลูกสาวกกก็ ขอบคุณจากใจจริงๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องมันก็สิมืดแน่เนาะค่ะ อ่า ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ลูกสาวกกด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย